สุขสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ กะบ่ได้พบพ้อกับสัปเหร่อโดนนะครับเนาะ ครับไปพบพ้อกับน้องมดเนาะครับเนาะ พบพ้อกับน้องมดก็ผมก็บ่มีเวลาในการถ่ายคลิป ฮะ บักพร้าวอยู่พู้น มีดก็อยู่ข้างเมรุ มีดนำพ่อใหญ่ทุยก็ได้มีดใหม่ กะมื้อนี้ก็มีงานด่วนนะครับเนาะ ฌาปนกิจ นี่เนาะสังขารคนเรา มีเกิดมีแก่ มีเจ็บ มีจาก แล้วก็มีตาย การจากลาครั้งนี้เป็นการจากลาที่บ่มีการหวนกลับคืนมานะครับ เป็นการจากลาของ การจากลาที่ล่วงลับล่วงเลยไปเลย
กันเพียงนี่
เอากันเฮาซาบ่ได้
มองมันมานั่งเหรียญม่วนแต่ว่า
เพิ่นก็ได้จากลาลูกหลานนะครับเนาะ คุณแม่ก็อายุได้ประมาณแปดสิบ แปดสิบเท่าใดวะ แปดสิบหกปีนะครับเนาะ ก็ได้จากไปอย่างสงบบ่ได้มีโรคมีภัยอิหยังพี่น้อง เออ หรือว่าบ้านเราก็ว่า อ่า โลนขวนนะครับเนาะ ภาษาลาวเอิ้นว่าโลนขวน เพิ่นก็เป็นบุคคลอันสำคัญของหมู่บ้านครับ เป็นรุ่นแรกก็ว่าได้เนาะ ผู้ก่อตั้งหมู่บ้านโนนเจริญของเรา คนก็มาหลาย พี่น้องก็มาหลายครับ อ่า พี่น้องก็มาหลากหลายจากบ้านนั้นบ้านนี้บ้านอื่น เอ้า รถปิกอัพคือแล่นลงไปพู้น คือบ่อ้อมใกล้ใกล้
เออลงไปมันติด
ติด ยู้กันเดะ
แค่ดอกคนหลายอยู่
อืม
ตีโค้งไกลบู
มีกว้างปานใดก็กว้างไปนำ
โอ้ตะกี้ก็บ่ได้ฮอดพุ่นเดียวเดียวตะกี้ก็เป็นกำแพง
อืม
ปูนน่ะนะ
เออ
แต่หมองนี้มันหกเด้อแต่กี้
ต่อไปก็เทปูนออกมานี่อีก
เทต้น
เทบ่ได้นี่มันก็แพงมันก็เพียงนี้
อ๋อนี่ที่วัดทุกขันโอ้ที่โรงเรียนตัว
เที่ยวโรงเรียน
มันก็ทมมันของบ่ได้
บ่ แฮ่งดี
นี่แล้วก็ต้องเสมอมันนี่
อืม
บ่ถมก็บ่ได้มันเห็นกำแพงบ่ได้เลยมันฟังกำแพงมัน
แม่น
เพราะว่าแต่
ที่แรกก็ถมบ่ไกลดอก บัดงานใดงานใดก็เกรดออกไปเรื่อย เกรดออกไปเรื่อยมันก็ไกลเดะ
ผมช้าเนี่ยมันเป็นยุ่ง
ถม
เดี๋ยวโรงเรียนเขา
เป็นหยังเนาะ
อืม
ก็ได้ถม
เออยุ่ง
ถมไปบ่เป็นหยังดอก สาธารณะนำกันนั่นล่ะ
วัดกับบ้านอยู่ด้วยกัน
อืม
เป็นเรื่องที่เจ้าอาวาสเก็บค่าเช่าบ่
ผมก็ บ่รู้ว่าสิเว้าจั่งใดนะครับเนาะ จักสิว่าจั่งใดดอก เอฟ ซี เอ้ย เนี่ยสังขารคนเราครับ เป็นสัจธรรมที่แสดงให้เห็นอย่างแน่นอน บางคนไปฟังพระเทศน์อาจสิบ่ทันได้เห็นสัจธรรม อ่า สัจธรรมในการแสดง โดยคุณแม่เพิ่นได้แสดงให้เห็นว่านี่ล่ะชีวิตของเรามีเกิดมีแก่ก็ต้องมีตายนะครับเนาะ อืม คุณแม่ก็ได้เป็น แสดงให้เห็นนะครับเนาะเป็นสัจธรรม หรือว่าผมเว้าถูกเว้าผิดอันใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะก็บ่ได้เว้าโดน อ่าหนังสือตำรับตำราบ่ได้เปิดโดนบ่ได้อ่าน บ่ได้ทบทวนโดนก็อาจสิหลงสิลืมไปบ้าง ก็ขอโทษ เอฟ ซี แหน่ นะครับ งานศพงานเกี่ยวข้าวก็เบิดแล้วล่ะครับ ก็ยังอีกอยู่รถก็บ่ทันได้ล้างครับยัง อ่าข้าวเม็ดน้อยข้าวหนักครับข้าวหนักยังอยู่บ่หลายนะครับของพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะ สิบยี่สิบไร่ นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ได้รอบที่ เท่าใดบ่รู้ ได้จักรอบแล้วพ่อใหญ่จ่อย ครบแล้วบ่ครบแล้วตัวนั้น อ่าเดี๋ยวไปเก็บใหม่ก่อนครับ อ่ะมาต่อครับว่าหัน ไปแก้ได้เพิ่นก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายวาง พวงหรีด วางดอกไม้จันทน์นะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นวางพวงหรีดวางดอกไม้จันทน์เพื่อเคารพศพ นี่ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ ชาวบ้านก็วางเสร็จก็ได้เดินทางกลับ ตอนนี้ก็โควิดนะครับเนาะก็มีการรักษาระยะห่างสวมแมสกัน ทุกผู้ทุกคน เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เราบ่ดราม่ากันครับบ้านนอกเราถ้าบ่มีคนมาปนมาหยังก็ ยากที่สิมีโควิดที่สิเดินทางมาถึง นะครับเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย ไปเที่ยวให้บางนั่นเหรอต้องว่าน
เกี่ยวแล้วก็ได้เบิด ได้ห้าม ขนาดที่สูบเรายัง
จะทัวร์อยู่สี่หาเมื่อวะนะ
เลิกเลิกอีหลีนะมันลงมาได้
เราของทำไม่ง่ายข้างกันนั่น
ลงน้อยๆนึงเหมือนกัน
โอ้น้ำเนาะเอาลงงาม
ต้องไปนั่งฮอดแบตพุ่นเนาะลงมาได้ดอก
น้ำเคียงเอวเคียงหัวเข่า
เป็นมัน มันตัวมันน้องเขาเหยียบให้เนาะ
เลือกเลือกเกี่ยวเอามาได้ได้เกี่ยวมันก็ได้
เพราะว่ากันได้ปีน
ว่ายังเนาะธรรมดา ว่า เอาเลย ไปบ่ทัน
อืม อันนี้ ก็ไทยพี่น้องได้เห็นนะครับเนาะสัจธรรม อ่าบ้านนอกของเราก็เป็นการจัดงานแบบนี้พี่น้องก็มาร่วม หลายคู่หลายคนครับบางคนครับนับหน้าถือตามากมาย อ่าสำหรับคนในเมืองก็บ่มีการ ไปงานศพกันหลายปานนี้นะครับเนาะสู่บ้านนอกเราบ่ได้ ที่มีการ พี่น้องครับจั่งใดก็บ่ถิ้มกันนะครับเนาะ พี่น้องบ้านเราช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกันทุก คนทุกท่าน คนก็มาหลากหลายครับ เกี่ยวออกมาลอยหยังเขาบ่หว่านออกมากะละพึก
บ่ได้ว่านี่ล่ะ
เออ
บ่ลอย
เอาเดี๋ยวไปเก็บของในเครื่องกันครับ เดี๋ยวเผาเสร็จแล้วจะมาถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้ก็พี่น้องกลับบ้านหมดแล้วครับ ก็เหลือแต่ผมเนาะ เผาอยู่ เผาได้ประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับ เราสิพาขึ้นไปเบิ่ง เอฟ ซี ซี เอฟ หรือ เอฟ ซี ดี ไฟกำลังโหมครับ ปุ๊บปุ๊บ เป็นยังไง โอ้ ไฟแรง ไฟแรง เออไฟกำลังแรง เนี่ยไม่เห็นศพหรอกครับ เห็นแต่ขากำลังเริ่มขึ้นมานั่นโอ้นี่เนาะสังขารคนเรา ตายไปก็เอาหยังไปนำบ่ได้ครับ แม้นเจ้าสิมีเงินล้านเงินแสนเงินสิบล้านสองร้อยล้านพันล้าน เจ้าก็เอาไปนำบ่ได้ ข้อยบ่เห็นผู้ใดได้ขนเงินสองสามร้อยล้านไปนำได้ ตายแล้วก็บ่ได้เห็นว่าเออเงินฝากอยู่ธนาคารแม่เอาไปนำเด้อ แม่บ่ได้ให้โตไว้เด้ก็บ่เห็นผู้ใดว่าเดะล่ะ อืมแม่บ่ได้ให้โตเด้เงินนั่นสองสามร้อยล้าน แม่สิเอาไปนำเด้อลูกลูกเอ้ยลูกก็พากันอยู่หากันใหม่เอาใหม่บ่มีครับ ไม่มีใครสามารถเอาไปได้ตั้งแต่เขาเอาเงินเหรียญใส่ปากตัวเอง ยังบ่มีปัญญาเอาไปได้พี่น้องเอ้ย ยังมื้ออื่นมาเก็บกระดูกก็ยังอยู่คือเก่าครับ ขนาดอยู่ในปากเจ้าของคักยังบ่ได้มีปัญญาเอาไปได้ อันนี้คือเว้าเปรียบเปรยให้ฟังนะครับเนาะว่าสังขารคนเรา มาก็ไม่มีอะไรมา ตายไปก็ไม่มีอะไรกลับไปด้วยแม้แต่อย่างเดียว อืม เจ้าเกิดมาเสื้อผ้าเจ้าก็บ่มีใส่ มีแต่ผม มีแต่คิ้ว มีแต่ตา มีแต่จมูกมานำ อืม เจ้าก็ได้แนวหมู่ที่เจ้าได้มานั่นล่ะ เจ้าก็ได้กลับไปคืนนะครับเนาะ ไม่มีทางที่จะได้เงินแสนเงินล้านที่เจ้าหาไว้ แต่คนเราก็คือว่าต้องดิ้นรนครับ ดิ้นรนเพื่อว่าตัวเองมีชีวิตรอด ดิ้นรนเพื่อ อ่า ลูกเต้า บางคนบ่มีลูกมีเต้าก็ดิ้นรนไป หาไว้ส่ำนั้น พอเจ้าของมีแต่ก็บ่สามารถสิเอาไปนำได้ อ่า ตายไปเขาก็มาเผาถิ้ม เงินเขาก็ไปทำบุญ หรือว่าสิเอาไปลูกเต้าญาติพี่น้องแย่งกันครับ ใครมีเงินเยอะตายไปลูกหลาน อืม เกิดจากฮักกันก็เป็นซังกัน เพราะว่าแบ่งมูลแบ่งเงินแบ่งที่แบ่งทางบ่เท่ากันเนาะ เอฟ ซี เนาะ กะคลิปนี้ก็ เว้าไปตามเหมาะสมควร นะครับเนาะเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอีกเป็นจั่งใด คลิปนี้ก็ขออำลาคาจากพี่น้อง เอฟ ซี ได้ส่ำนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ นะครับเนาะอ่ะ ไปครับสำบายดีครับ